เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
วันนี้เราจะพูดถึงพรรคใหม่ แต่จริงๆเรารู้สึกเหมือนไม่ใหม่แล้ว เพราะว่าก็อยู่มานานๆ จริงๆไม่ได้นานนะคุณผู้ฟังอยู่มาสี่ปี <laughs> และคนที่กำลังจะคุยกับเราเนี่ยเหมือนอยู่มานานๆ เพราะคนกรุงเทพรู้จักเขาดี รู้จักเขาโอ้โห รู้จักกันมายาวนาน แล้วก็ออกมาร่วมเดินบนถนนด้วยกันบ้างในยามบางเวลาด้วยซ้ำลงผู้ว่าก็รู้จักด้วย เห็นกันหลายซอกหลายมุม รอบนี้เข้าพรรคใหม่ พรรคนี้คือพรรคนี้ตั้งมาสี่ปี พลังประชารัฐ และคนที่เพิ่งเข้าไปนะเหมือนอยู่มานานเลย ความรู้สึก ไม่เขาเพิ่งเข้าไปเองก่อนหน้านี้เขาไปรองผู้ว่า แล้วก็ลงผู้ว่า แล้วก็เข้าไปในพรรคนี้ เพราะอยากทำงาน ผมพูดถึงคุณสกลธีภัททิยกุลครับ สวัสดีครับคุณจ้ำครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับสกลธีครับ
ครับผม ใช่ใช่ไหมอยากเข้ามาพรรคนี้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้ต้องเขียนอธิบายกันเยอะแยะคุณจ้ำว่าเข้ามาเพราะว่าอยากทำงานใช่ไหมครับ
ครับครับต้องเรียนพี่วัฒนพงศ์กับท่านผู้ฟังอีกก่อนว่าผมเนี่ยเดิมก็เป็นเหมือนหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐด้วยเหมือนกันนะครับก็คือเคยเคยอยู่มาก่อนฮะแต่ว่าช่วงตอนเป็นรองผู้ว่าเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจลงมาสมัครผู้ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ก็ได้ลาออกไป
อ่าใช่
ก็ตอนนั้นเนี่ย
ครับ
อาจจะคือมันก็หลายเรื่องนะฮะแล้วก็อยากจะได้หาเสียงด้วยความอิสระเต็มที่ของผมเพราะว่าพออยู่พรรคการเมืองเนี่ยมันก็จะต้องมีกรอบมีอะไรที่ทางพรรคเขาจะต้องเอ่อกำหนดเอาไว้นะฮะ
อืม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 
ผมก็ต้องการเปิดความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ก็เลยลาออกในช่วงนั้นครับผม
อ่าใช่ต้องถือว่าไปแล้วกลับคือตอนที่คุณจ้ำอยู่พลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้มีบทบาทในการเมืองภาพใหญ่เพราะว่าไปเป็นรองผู้ว่าเราก็เลยเห็นคุณจ้ำแบบเป็นรองผู้ว่าแล้วก็แล้วก็ลืมไปว่าจริงๆแล้วตั้งมาพร้อมกับคือมีทั้งคุณตั้นมีทั้งคุณบีคุณพีรพันธ์คุณ
ใช่ครับ
อะไรต่ออะไรเออคุณขิงก็อยู่กับอีกพรรคหนึ่งกันนะฮะซึ่งเอ่อพรรคอาจารย์อเนกในขณะที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นกปปสทีนี้คุณจ้ำกลับเข้ามาในพลังประชารัฐรอบนี้แน่นอนมีแฟนคลับที่แม่ทำยังไงดีเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกหมายความว่ายังชอบลุงตู่อยู่แล้วก็ยังชอบคุณจ้ำด้วยเคยเลือกเป็นรองผู้ว่าหรือไม่ได้เลือกก็ตามเนี่ย ในรอบนี้เนี่ยคุณจ้ำจะอธิบายอีกทีว่ายังไงคือตอนนี้เริ่มลงตัวแล้วเห็นภาพชัดแล้วอ่ะลุงตู่ไปอยู่ตรงนั้นคุณจ้ำอยู่ตรงนี้มีบิ๊กป้อมอยู่แล้วก็มีได้ยินว่าร่วมงานกับอาจารย์แหม่มใช่ไหมฮะทีมทีมกรุงเทพเป็นงั้นป่ะฮะใช่ใช่ไหมฮะอ่าโอเค
ใช่ฮะฮะ
คุณจ้ำอธิบายตัวงานหรือตัว positioning คุณจ้ำตรงนี้ก่อนว่าว่าทำอะไรยังไงอยู่บ้างครับ
ได้ครับก็ของผมเนี่ยทางทางท่านหัวหน้าพลเอกประวิตรนะฮะท่านมอบให้ผมกำกับดูแล
ครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
อ่าฮะ
รวมในเรื่องของการคัดตัวผู้สมัครการวางนโยบายการวางแคมเปญวางธีมในการหาเสียง
อืม อืมอืม
ก็เป็นให้อิสระผมค่อนข้างเยอะในการที่จะได้ทำเพราะว่าตอนตอนที่ผมตัดสินใจเนี่ยผมก็เรียนถามท่านหัวหน้าว่าเอ่อท่านวันวันนี้มันไม่เหมือนเดิมนะเหมือนที่พี่วัฒนพงศ์บอกต้องยอมรับว่าปีหกสองที่พลังประชารัฐเราได้สสมาสิบสองคนในกรุงเทพเนี่ย
อ่าอ่า ครับ ห้า ห้าสิบสอง
ก็ส่วนหลักๆเลยผมว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยเป็นกระแสของท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ครับครับ
ทีนี้พอพอวันที่ท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยท่านไปรวมไทยสร้างชาติเพราะนั้นเนี่ยกระแสส่วนหนึ่งก็จะหอบตามท่านไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมก็ต้องต้องคุยกับท่านหัวหน้าด้วยความเป็นจริงว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนปีหกสองแล้วก็สภาพในการเริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ
อืม อืม อ่าฮะ
ซึ่งท่านหัวหน้าท่านก็เข้าใจในส่วนนั้นแล้วก็ก็ยังมอบอิสระให้ผมในการที่จะหาเสียงเพราะผมก็เรียนท่านนะว่ากรุงเทพเนี่ยบริบทในการหาเสียงเนี่ยมันจะไม่เหมือนต่างจังหวัดภาคอื่น
ครับ
มันก็จะมีความเป็นกระแสค่อนข้างสูงไอ้ความเป็นบ้านใหญ่เนี่ยมันจะมันจะไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงมีวิธีในการหาเสียงที่แปลกออกไปไม่ว่าจะเป็นในการรูปแบบของป้ายรูปแบบของแคมเปญการหาเสียงซึ่งท่านก็เข้าใจในส่วนนั้นครับผม
อืม อืมอืม ครับครับ อ่ะอย่างนั้นต้องถามเลยว่าตั้งเป้ากี่คนฮะกรุงเทพ
ตั้งเป้าเหรอฮะ
ใช่ คุณจำตั้งเป้าจะได้สสกี่คน
อ๋อ ฮะคือคือถ้าถ้าสมมุติเอาจริงๆเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนได้นะฮะจริงแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้ามองในในแง่ความเป็นจริงเนี่ยถ้าของวางบางโจทย์เดิมไว้สิบสองเนี่ยเพราะส่วนใหญ่สสเดิมก็ย้ายไปหมดแล้วเหลือคนคุณศิริพงษ์รัศมีคนเดียวที่หนองจอก
อ่าฮะ
ผมฟังจริงๆผมก็จะอยู่ในตัวเลขประมาณสักประมาณสิบบวกลบประมาณนั้นนะครับผม
โอ้สิบนี่สูงนะคุณจ้ำอืม
ครับวางสูงไว้ก่อนฮะครับผม
วางสูงไว้ก่อนวางสูงไว้ก่อนโอเคเหมือนเหมือนเป้าเราต้องเล็งสูงไว้ใช่ไหมเผื่อมันโค้งลงไปบ้างก็ยังมีติดมือทีนี้แน่นอนว่าส่วนซ้อนทับที่เป็นลุงตู่เป็นประชาธิปัตย์และเป็นพลังประชารัฐเนี่ยมันทับกันอยู่และตอนนี้มีทั้งคุณจ้ำคุณบีหรือแม้แต่คุณพีรพันธ์คุณตั้นก็เลิกไปเนี่ยคือความเป็นเป็นเป็นทีมเก่าเนี่ยมันก็หายไปตอนที่สำเร็จตอนสิบสองคนรอบที่แล้วในรอบนี้เนี่ยทั้งทีมก็แยกกันไปทั้งพรรคก็แยกกันอย่างที่คุณจ้ำบอกคือลุงตู่ก็ไปอยู่ประชาธิปัตย์เขาก็ต้องเล่นของเขาทั้งฐานเสียงก็ซ้อนกัน
ใช่
โอ้แล้วแล้วเราประเมินแล้วแล้วเราเป็นยังไงกระแสตัวเราหมายถึงว่าพลังประชารัฐของคุณจ้ำเป็นยังไงบ้าง
ครับอันนี้มันก็เป็นเป็นเหมือนกับมันมีสองสองขยักเนี่ยคืออย่างสมมุติว่าท่านนายกท่านไม่อยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้เราเราก็โชคดีที่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เหมือนปีหกสองที่เป็นใบเดียวทีนี้ใบเดียวเนี่ยพอสมมติคนชอบท่านนายกก็เลือกปังก็จบเลยถูกไหมฮะ
อือฮึ ฮ่าฮ่า อ่าอ่าฮะ
ทีนี้มันเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบเพราะฉะนั้นเนี่ยทางคนที่จะโหวตหรือคนกรุงเทพเนี่ยก็ยังให้โอกาสได้
อ่า
ก็อาจจะเป็นในรูปของสมมติว่าถ้ารักท่านนายกหรือรักพรรคอื่นก็เอาเลือกพรรคไปแต่ว่าตัวผู้สมัครเราขอเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการคัดตัวผู้สมัครก็จะสำคัญคือผมผมก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของเอ่อถ้าเขตไหนเป็นพื้นที่สู้รบอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ครับ
เราก็จะเราก็จะเอาคนที่เอ่อชำนาญพื้นที่เป็นหลักแต่เขตไหนที่เป็นเขตชั้นในต้องการความสดใหม่ต้องการเอ่อ คนที่มีการศึกษาดูดีในเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าไอ้ในการวางเนี่ยมันคงไม่เหมือนกันทุกพื้นที่ถึงแม้จะเป็นกรุงเทพเหมือนกันนะครับผม
อือฮึ ครับโอ้กะเอาบัตรสองใบนี่แหละแยกกันซะก่อนถ้ากระแสลุงตู่ยังอยู่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าลุงตู่ก็เป็นเป็นมิตรคุณจำกันเกรงใจเกรงใจอย่างที่เห็นเนาะแต่เอาเขตเข้าสู้เอาความชำนาญด้านนี้เข้าสู้เออแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคือทีมเก่าก็มีแยกแยกย้ายกันไปอย่างที่ถามตอนแรกคือคุณบีเขาก็ไปเจาะภูมิใจไทยนะคุณตั้มแล้วคุณจ้ำแล้วก็คุณพีรพันธ์เองก็โอเป็นเป็นสสกรุงเทพดูแลกันมากปปสก็โอ้ลุงกำนันกับคุณขิงก็อยู่ตรงนั้นน่ะลุงกำนันก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาว่าไปคุณตั้นก็เลิกไปแล้วดูสิแล้วโอ้จะยังจะยังแข็งแรงอยู่อย่างไรไหมทำไงดีว่างั้น
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับก็อันนี้ก็คงจะต้องใช้หลายๆวิธีนะครับก็อย่างอย่างที่เรียนเพราะผมคิดว่า ส่วนเรื่องอุดมการณ์หรือว่าความคิดเห็นทางการเมืองมันเหมือนกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมว่าพอมันเติบโตกันไปเนี่ยไอ้ตัวรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมันจะแตกต่างกันก็เหมือนกับว่าใครอยู่ที่ไหนสบายใจก็ทำงานตรงนั้นแต่ว่าจุดมุ่งหมายเราเนี่ยก็คงเหมือนกันทีนี้ผมก็คงอาจจะต้องแสดงให้ทางพี่น้องชาวกรุงเทพได้เห็นเนี่ยถึงความตั้งใจของผมแล้วก็ของทีมงานด้วยนะครับ
ฮะ ครับ อือฮึ
คือโอเคผมเข้าใจนะว่าถึงถึงคนที่เขาเคยเชียร์เนี่ยก็คงอยากเห็นพวกเราเนี่ยไปอยู่ในที่เดียวกันนะครับได้ตัดสินใจง่ายแต่ว่าในทางการเมืองหรือในชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับผมซึ่งซึ่งผมก็คือผมก็เข้าใจนะฮะว่าถึงถึงคนที่เชียร์คือตอนที่ผมได้ประกาศได้การขึ้นแบนเนอร์พลังประชารัฐเนี่ยก็มีหลายคนที่เข้ามาเอ่อเสียดายบ้างอยากให้ไปบ้างคือผมก็น้อมรับทุกๆความเห็นแต่ว่า
อืม อืมอืมอืม โอ้ เออ
บางครั้งมันก็มีรายละเอียดหรือว่าเหตุผลหลายๆประการที่เราคงไม่สามารถพูดออกมาในสาธารณะได้ด้วยครับผม
โอ้เอาเอาเอาไปเปลยหรือพอพูดเป็นเป็นหินได้ไหมฮะว่าจริงๆมันแยกกันไปเพราะอะไรกันแน่คุณเจ้าพอคุณเจ้าพูดอย่างนี้เรายิ่งอยากรู้เลย
อ๋อครับ
<laughs> ว่าตกลงแล้วสิคุณพรมันคือพูดออกมาตรงๆไม่ได้แต่ว่าพูดอ้อมๆได้ไหมเออเออเออ
ก็ เอาเอาอย่างนี้นะคือ เฉพาะ เฉพาะเฉพาะส่วนตัวผมนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือเดิมที่วันที่ผมกลับมาพลังประชารัฐเนี่ยเมื่อประมาณช่วงช่วงครึ่งครึ่งปีหลังก็มีการทาบทามมาจากท่านพลเอกประวิตรใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า
ทีนี้ณณวันนั้นเนี่ยท่านนายกท่านยังอยู่
ครับ ครับ
วันที่ผมกลับมาเนี่ยผมตัดสินใจง่ายเลยเพราะว่าพอผมก็สองท่านคือท่านนายกพลเอกประวิตรท่านอยู่ด้วยกัน
เออเออเข้าใจเออเออ ครับครับครับ
ทีนี้พอพออยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยท่านนายกท่านตัดสินใจที่จะแยกไปรวมไทยสร้างชาติวันนั้นนะผมก็ต้องตัดสินใจถูกไหมฮะ
ใช่
ทีนี้พอวันที่ผมตัดสินใจจะต้องตัดสินใจเนี่ย
ฮะ
ก็มาดูชั่งน้ำหนักดูว่าอันไหนที่ที่เราจะจะสามารถทำงานได้เต็มที่ก็ปรากฏว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็มีการ
โอ
ก่อร่างสร้างพรรคมาสักระยะแล้วเขาก็มีการวางตัวอะไรของเขาไปเยอะฮะทีนี้ถ้าผมไปเนี่ยมันมันไม่ใช่ผมคนเดียวมันมีทีมงานของผมหลายคนแล้วก็เพื่อนฝูงที่เขาตามผมมา
้เข้าใจ อืมอืม อืมอืม อืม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  อืม
นานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตรงนั้นมันก็ไปกันไม่ได้ ทีนี้มันก็ก็เลยอย่างที่เรียนนะฮะมันมันไม่สามารถที่จะที่จะทุกคนไปได้หมดและผมก็ไม่สามารถที่จะทิ้งใครไว้ได้ด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยก็เลยต้องตัดสินใจแล้วก็ทางอย่างที่ผมเรียนนะคือทางท่านหัวหน้าพลเอกประวิตรเนี่ยท่านก็ให้อิสระผม
โอ้ อืมอืม
ในการหาเสียงเต็มที่เหมือนที่ผมทำตอนสมัครผู้ว่านั้นเนี่ยก็ก็เลยตัดสินใจแบบนั้นแต่ถามว่าเสียใจและเสียดายไหมก็ต้องเรียนตรงๆว่าก็ถ้าไปด้วยกันได้หมดมันก็ดีกว่าครับผม
ผู้ว่าอืม อืมโอ้โหคุณตั้มขอบคุณมากที่ตอบตอบ
ครับ
ตรงกับความเป็นจริงอ่ะคือหมายความว่าตอบจริงๆอ่ะเออขอบคุณที่คืออันเนี้ยมันเป็นความที่ทำให้ทำใจยากในการที่จะ
ครับผม
ไม่เลือกคุณคุณจ้ำนะสำหรับแฟนเก่าๆเนี่ยต้องเข้าใจ
ใช่ครับผมผมผมเข้าใจเข้าใจถึงความรู้สึกของของคนที่เป็นแฟนคลับเพราะว่าผมรู้ผมทราบเลยว่าคนที่เขารักผมเลือกผมเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็รักท่านนายกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำใจยากแต่ผมก็เรียนนะครับว่าตอนนี้มันก็มีสองใบก็หวังว่าคงจะ
อืม เออ
ผมได้บ้างครับผม
เออโอเคโอเคมีปลอบใจมีปลอบใจชีวิตจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้นนี่คือคำพูดของคุณจ้ำนะชีวิตจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้นเข้าใจเข้าใจทีนี้มอตโต้ในรอบนี้เอาละเราอยู่พลังประชารัฐแล้วมีมอตโต้ที่จะที่จะชนะใจประชาชนยังไงครับโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเพราะว่าเป็นพื้นที่คุณจ้ำดูแลก้าวข้ามความขัดแย้งหรืออะไรยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับคือการก้าวข้ามขัดแย้งเนี่ยมันเป็นเหมือนกับมอตโต้ประจำพรรคใช่ไหมฮะเพราะว่าเหมือนกับท่านหัวหน้าท่านก็มองว่าการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยคนก็พร้อมที่จะเกลียดกันน่ะโดยที่ไม่รู้จักกันเหมือนผมผมจะรู้สึกโดยโดยผมผมก็รู้สึกเองด้วยเพราะว่าตอนที่ผมหาเสียงผู้ว่าเนี่ยหลายที่ที่ผมไปหรือว่าหลายที่ในโซเชียลเนี่ยก็พร้อมที่จะเกลียดผมทันทีโดยที่ไม่ได้ฟังนโยบายหรือว่าไม่ได้รู้จักตัวตนผมเนี่ยผมคิดว่าเราเราควรจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วก่อนที่ประเทศมันจะเป็นไปหนักกว่านี้เพราะว่ามันก็เกือบยี่สิบปีแล้วที่เราเจอกับสภาวะนี้ใช่ไหมฮะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ อืม อ่าอ่า ฮะฮะ อืมอืมอืม
อันนี้ก็คือคือในส่วนของภาพรวมพรรคแต่ว่าในส่วนกทมเนี่ยผมจะนำเสนอในเรื่องของพลังใหม่พลังกรุงเทพพลังประชารัฐที่บอกว่าพลังใหม่เพราะว่าอย่างที่เรียนนะฮะสสสิบสองคนของเราเนี่ยก็กระจายไปตามที่ต่างๆเหลืออยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่เราสร้างขึ้นคนใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นพลังใหม่ของกรุงเทพนะครับผมซึ่งผมืก็มองว่ามีโอกาสเพราะว่าณวันปีหกปีการเลือกตั้งครั้งที่แล้วหกสองเนี่ยสิบสองคนกรุงเทพเนี่ยก็เป็นคนใหม่ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันก็ยังมีโอกาสสำหรับพลังใหม่ทุกคนที่อยากจะร่วมมาทำกรุงเทพให้มันดีกว่านี้ครับ
โอ้ ฮะ ครับ อ ม อืมอืมอืม ครับคำว่าพลังใหม่จริงๆแล้วเป็นคำเก่านะคุณจ้ำ
ครับครับ
คงไม่ได้มีนัยยะแบบพลังใหม่ในสมัยโบราณคือมันหมายถึงถึงฝั่งซ้ายคำนี้นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม
นัยยะเดิมนัยยะเดิมแต่ผมเชื่อว่านัยยะของคุณจ้ำเนี่ยหมายถึงพลังของคนรุ่นใหม่ถูกไหมพลังของ
ครับ
New Voter เอาพูดตรงๆหรือว่าคนรุ่นใหม่จะอายุเท่าไหร่ก็ตามขยายหน่อยครับว่าคืออันนี้มันมันแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะว่าทีมเก่าที่เป็นแฟนคุณจ้ำเป็นแฟนท่านนายกจะแบ่งกันก็แบ่งไปมันมีพื้นที่มันมีเค้กอยู่ก้อนแค่นั้นทีนี้มันมีเค้กอีกก้อนหนึ่งของกทม
ครับ ครับ
ที่มันใหญ่มากก็คือ New Voter พลังคนรุ่นใหม่เนี่ยคุณจ้ำจะเข้าถึงเขาชนะใจเขายังไงพลังใหม่พลังกรุงเทพพลังประชารัฐเออเก๋ดีเอาเอายังไงเข้าถึงเขายังไงฮะมีแผนยังไงบ้าง
ครับคือคือต้องเรียนว่าคือถ้าเราอยากจะเข้าถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยเราก็ต้องพยายามคิดแบบเขาเราก็เข้าใจในแบบเขาใช่ไหมฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าพลังใหม่ที่ที่เกิดขึ้นในทางการเมืองเนี่ยอาจจะยังได้รับชุดข้อมูลไม่ตรงกันบ้างเพราะว่า
อ่าฮะ อืมอืม
เหตุการณ์ต่างๆใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าถ้าเราย้อนหลังไปเนี่ยพลังใหม่พวกนี้อาจจะอายุแค่
ฮะ
สามสี่ ขวบในสมัยนั้น
ฮะ
เพราะนั้นเนี่ยก็จะไม่เห็นบริบทการเมืองที่ผ่านมาทั้งหมดถูกไหมอาจจะมาเห็นแค่ช่วงนี้อ่าแล้วก็เลยก็เลยมีความคิดทางการเมืองที่เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องนำเสนอเอ่อหลายๆอย่างนะครับแล้วก็วิธีในการหาเสียงเนี่ยต้องเข้าถึงได้มากไอ้พวกโซเชียลมีเดียอะไรที่มันต้องใช้เนี่ยก็ต้องพยายามใช้ให้เต็มที่เพราะว่าผมคิดว่าเออบางครั้งเนี่ยที่บ้านเมืองมันยังเป็นแบบนี้แล้วก็คนใหม่ๆอาจจะยังมีความคิดอีกแบบหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้รับ
ครับ อืม อืมอืมอืม อืม
ข้อมูลต่างๆมากเพียงพอซึ่งซึ่งอันนี้เราก็ต้องค่อยๆพยายามพยายาม
อืมอืมอืมฮะฮะ ครับ
สอดแทรกเข้าไปครับ
อ่าเขาเป็นคนที่ถูกชักจูงง่ายนะคือก่อนหน้านี้เวลาเวลาเวลาชักจูงอะไรก็ตามแห่กันไปตามตามเพื่อนตาม opinion leader ตาม influencer ทั้งหลายแต่พอได้รับข้อมูลใหม่ๆเขาก็พร้อมจะเปลี่ยนนะคุณจ้ำคือผมเองก็ก็ก็ลง
ครับก็ ใช่เหมือนเหมือนเหมือนตัวผมฮะสมัยผมสิบแปดกับตอนนี้ก็ไม่เหมือนกันนะฮะนึกออกไหมฮะสิบแปดตอนนั้นเนี่ยเออเวลาคุยจะเลือกตั้งคุยกับใครคุยกับที่บ้านมันก็เหมือนกับตามตามเป็นไปจริงๆที่ที่วัฒนพงศ์บอกแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความคิดมีชุดฐานข้อมูลอีกอย่างนึงที่เรารับมาผมคิดว่ายังมีโอกาสในส่วนนั้นแต่ว่าวิธีในการเข้าถึงกลุ่มคนอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ เออเออ ฮะ อืมอืม อืมอืม
ต้องอาศัยคนที่อยู่ในวัยใกล้เคียงกันวิธีการคิดที่คล้ายๆกันซึ่งอันเนี้ยที่ผมกำลังจะเสนอคือพลังใหม่เพราะว่าจะเห็นว่าผู้สมัครผมหลายคนก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่อาจจะ
อืมอืม อืม
ไม่เคยเข้าการเมืองเลยแต่ว่าสนใจแล้วก็มีการติดตามอย่างเงี้ยเราก็ให้โอกาสเขาครับผม
อ่าซึ่งอันนี้อาจจะอาจจะไม่มีฐานเสียงเก่าติดมือมาไม่เหมือนคือแน่นอนว่ากรุงเทพคุณเจ้าอธิบายไว้แต่ต้นว่ากลุ่มบ้านใหญ่อะมันก็ยังมีอยู่จริงคือฐานเสียงเดิมรองพื้นน่ะก็ยังมีอยู่จริงอย่างผมคุยกับคุณเดียเมื่อวานเนี้ยแกก็เปรียบเทียบถึงสกที่ที่เลือกกันไปแล้วก็ประชาธิปัตย์ได้ไปเก้าคนก็ก็สะท้อนกลับไปที่สสเนี่ยอย่างเป็นไปได้สักห้าคนหกคนอันนี้เขาเขาพูดถึงฐานเสียงแม่นมั่นของประชาธิปัตย์เก่าแล้วพยายามจะตีฟูให้มันหมายถึงว่าจะขยายมันใหญ่ขึ้นทีนี้พลังประชารัฐเองทีมก็แตกคุณจ้ำก็ต้องปั้นใหม่ละแต่ว่าก็มีฐานเสียงที่เป็นของคุณจ้ำอยู่เองด้วยทีนี้ทีนี้การจะเข้าถึงโดยใช้คนรุ่นใหม่มันก็จะได้อย่างเสียอย่างคือคือจะไม่มีฐานเสียงเก่าคุณจ้ำ
ครับ ครับ
มีแผนยังไงที่จะที่จะขยายสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับก็อย่างอย่างที่เรียนนะฮะว่าผู้สมัครเนี่ยถ้าเห็นของพลังประชารัฐที่ผมจัดวางตัวไว้เนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็มันจะผสมผสานกับคนใหม่กับคนที่เก่าในพื้นที่ถูกไหมฮะคือเขตไหนที่ที่ว่ามันโอ้โหจะต้องเอ่อใช้การหาเสียงแบบลงพื้นที่คนรู้จักอย่างนี้อย่างเช่นรอบๆนอกเนี้ยเราก็จะเอาคนที่เขาอยู่ในแวดวงการเมืองอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ทีนี้พอชั้นในในขึ้นมาเนี่ยมันที่เป็นกระแสเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ฮะ อืม อืมอืมอืม
บุคคล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็นำเสนอตัวใหม่แต่ว่าคนที่เดินในพื้นที่คนที่พาเขาเดินคนที่ทำกิจกรรมก็จะเป็นคนเก่าที่เรามีอยู่แล้ว
อืม อืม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 
อ่ามันก็จะเอาเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงพาน้องพวกนี้เขาเดินนะครับผมซึ่งก็มีการแบ่งหน้าที่กันทำก็คงจะใช้วิธีนั้นนะครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ ครับก็มีก็มีพื้นฐานอยู่ด้วยไม่ใช่จะไม่มีซะเลยไปอย่างนั้นเถอะจริงๆก็มีอยู่นะครับคุณจ้ำ
ใช่ครับ
มีอะไรที่อยากจะบอกคนกรุงเทพในใน เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า ตรงนี้เหลือเวลาสักสองนาทีผมยกให้คุณจ้ำพูดตรงๆจากคุณจ้ำเลยผมไม่ถามอยากจะพูดอะไรก็พูดแล้วคำถามสุดท้ายคือไม่ถามครับเชิญ
ครับ ครับผม ครับก็ก็ก่อนอื่นก็ก็ต้องเอ่อต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับของชาวกรุงเทพที่มีให้กับผมเนี่ยตั้งแต่ผมเข้าการเมืองมา สิบหก สิบเจ็ด ปีตั้งแต่เป็นสสจนกระทั่งถึงรองผู้ว่าจนกระทั่งมาสมัครผู้ว่าถึงแม้จะไม่ได้ชนะได้ทำงานรับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพก็ก็ระลึกถึงเสมอนะครับซึ่งซึ่งผมเข้าใจฮะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็จะเป็นการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งที่มันสำคัญแล้วก็จะสนุกทีเดียวเพราะว่ามันจะเหมือนการเลือกตั้งผู้ว่าที่คนกรุงเทพเนี่ยจะได้มีตัวผู้สมัครที่เยอะหลากหลายแล้วก็ผมว่าแต่ละพรรคเนี่ยก็จะคัดคัดตัวดีๆมาทั้งนั้นนะครับก็เป็นโอกาสเพราะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้ คนกรุงเทพเนี่ยได้ตั้งใจแล้วก็ใช้หัวใจในการเลือกถือว่ามันก็คงจะมีว่าโอ้ยเราจะต้องเลือกคนนั้นคนนี้เพื่อกันคนนั้นคนนี้ซึ่งผมว่าไอ้การเลือกตั้งแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยที่มันแท้จริงนะครับผมคือเราเราให้อย่าให้เลือกคนที่เราคิดว่าเขาจะมาเป็นตัวแทนของเราในการทำหน้าที่เพราะว่าการเลือกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องอยู่กับการเลือกไปอีกหลายปีฮะ
อือฮึ อืม
ครับก็ก็แต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าตัวผมเองเนี่ย
ครับ
สกลธีสิบปีที่แล้วกับสกลธีวันนี้เนี่ยยังไงก็เหมือนเดิมหลายท่านบอกว่าอุดมการณ์ผมจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ยก็ยืนยันตรงนี้ว่าว่าไม่เปลี่ยนนะครับผมจะมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะแค่ทำงานที่เราคิดว่าเราฝันและอยากจะเห็นกรุงเทพมันดีขึ้นนะครับแล้วก็มันจะสะท้อนผ่านการนำเสนอ ในตัวผู้สมัครที่ผมจะนำมาเสนอให้กับคนกรุงเทพก็หวังว่าคนกรุงเทพเนี่ยจะให้โอกาสพลังใหม่พลังกรุงเทพของพลังประชารัฐด้วยครับผม
ครับผมโอ้โหคุณคุณจะมีคำคล้องจองเสมอมานะขอแถมคำถามเดียว
ครับ ครับผม
อาตู่กับลุงป้อมยังรักกันอยู่ไหมแถม
ก็ถ้าถ้าเรียนตรงนะครับก็คือเป็นเป็นความผูกพันกันมาห้าสิบปีฮะคือยังไงตัวนั้นมันไม่มีวันที่จะสลายไปเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนมันก็เหมือนตัวผมว่าถึงวันหนึ่งเนี่ยเส้นทางในการเมืองของแต่ละคนมันก็อาจจะมีเงื่อนไขที่มันไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าจุดร่วมมันยังอยู่ตรงนั้นนะเหมือนเหมือนกับเหมือนที่ผมเป็นเหมือนที่คุณเอกนัฏเป็นคุณพุทธิพงศ์เป็นเนี่ยคือเราเราเหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าบางทีไอ้ตัวรายละเอียดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กันแต่ว่ามันมันในภาพใหญ่มันมองมองตรงกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แต่ความสัมพันธ์มันยังเหมือนเดิมครับผม
ฮะ อืม ชีวิตจริงไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับคุณจ้ำครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand